นี่คือข้อ สิบหก เป็นข้อสุดท้ายน่าจะสุดท้ายละของบทที่สามนะครับ เป็นโจทย์ในตำนานอีกโจทย์หนึ่งก็คือการฝ่าไฟแดงถูกกฎหมาย เรามาลองดูสถานการณ์นะครับผู้สังเกต A กับเสาไฟ อยู่นิ่ง ทีนี้ A มันเห็นว่าเฮ้ยมันไฟแดงอยู่นะ แปลว่ารถต้องหยุดใช่ไหมรถต้องหยุด แต่ B อ่ะมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสัมพัทธ์เทียบกับ A และแน่นอนมันก็ต้องด้วยความเร็วสัมพัทธ์เทียบกับเสาไฟด้วย ใช่ไหม ถามว่า B ต้องเคลื่อนที่เร็วแค่ไหนจึงจะเห็นไฟแดงกลายเป็นไฟเขียว ฉะนั้นต่อให้มีผู้เที่ยงธรรมนั่งอยู่บนรถผู้เที่ยงธรรมคนนี้ก็จะบอกว่า B ขับรถถูกกฎหมายเพราะมันเห็นไฟแดงแสงสีแดงกลายเป็นแสงสีเขียวเนื่องจากปรากฏการณ์ blueshift นะครับ ทีนี้ blue อ่า redshift กับ blueshift ไม่แน่ใจเขียนถูกไหม ถ้าเจอ keyword นี้ ถามว่าเวกเตอร์อะไรที่เกี่ยวข้อง มันก็คือเวกเตอร์มันมันก็คือปริมาณความยาวคลื่น ปริมาณความยาวคลื่นสิ่งที่เกี่ยวข้องก็คือเวกเตอร์โมเมนตัม นะครับฉะนั้นโจทย์ข้อเนี้ย keyword ของมันคือ blueshift ก็คือแสงสีแดงอ่ะมีความยาวคลื่นเปลี่ยนไปทางด้านน้ำเงินเปลี่ยนไปจนกลายเป็นแสงสีเขียว นะครับโจทย์ blueshift นั่นแหละ keyword เนี่ยคือโจทย์คือคือเวกเตอร์โมเมนตัม แต่ทีนี้ผมขอทำแบบติดตัวแปรไว้ก่อนนะครับอันเนี้ยก็คือเป็นเป็นเป็นลักเป็นสิ่งที่เห็นโดย A เห็นโดย A นะครับก็ก็คือให้ แลมด้าเท่ากับหกสี่ศูนย์นาโนเมตร นะครับ แต่ว่า เราอยากให้ B ฝ่าไฟแดงถูกกฎหมายใช่ไหมฉะนั้น B อ่ะจะต้องเห็นแลมด้าพามเท่ากับห้าสองเจ็ดนาโนเมตรตามที่โจทย์กำหนดให้ว่าแสงเขียวก็คือห้าสองเจ็ดนาโนเมตร นะครับ เราก็ เริ่มเริ่มจากอันนี้ก่อนถือถือถือว่าเรารู้ A ละกันครับถือว่าเรารู้ A นะ ก็ สถานการณ์ที่หนึ่งคือฉันเป็น A เขาเป็น B แล้วก็ฉันเห็นเขาวิ่งทางบวกบวก x ทางขวานะบวก x ต่อไป Boost matrix อันนี้ต้องติดตัวแปรเนอะก็จะเป็น bx เท่ากับแกมมาศูนย์ ลบเบต้าศูนย์แกมมาศูนย์ลบเบต้าศูนย์แกมมาศูนย์แกมมาศูนย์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 หนึ่งศูนย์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 หนึ่งอย่างนี้ โอเคไหมต่อไป อันที่สาม นะครับก็คือเราก็เขียนไว้ว่าเวกเตอร์สี่มิติ ก็คือยังไงอ่าตรงนี้เป็นเป็น พี ศูนย์ใช่ไหม พี ศูนย์อ่ะก็คือ e ส่วน c แต่ e คือ h c ส่วน lambda c ตัด c ก็คือ h ส่วน lambda นะครับก็จะเป็น h ส่วน lambda t ลบ h ส่วน lambda i ทำไมต้องเป็นลบเพราะว่า ผู้สังเกต A อ่ะเห็นแสง เนี่ย มันวิ่งวิ่งทางซ้าย ฉะนั้น ขวาเป็นบวกซ้ายก็เลยเป็นลบนะครับ แบบนี้ต่อไป step ที่สี่ก็คือการ boost ก็เขียนอย่างนี้นะครับ ทำแบบติดตัวแปรไว้ก่อนเพราะว่าสิ่งที่โจทย์จะให้เราแก้ก็คือหา วี ศูนย์ แล้ว วี ศูนย์ อยู่ไหน วี ศูนย์ อ่ะมันอยู่ในพวกแกมมาศูนย์เบต้าศูนย์แกมมาศูนย์นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น s ส่วน lambda ลบ h ส่วน lambda ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้ผมขอเขียนเป็นตัวแปรของ b แบบนี้เลยนะครับก็จะเป็น s ส่วน lambda prime อันนี้เป็นเขียนเป็น พี หนึ่ง ละกันเพราะว่าไม่รู้ว่า จริงๆ B ก็จะเห็นแสงวิ่งวิ่งทางซ้ายเหมือนกันนั่นแหละ อ่ะไม่เป็นไรเขียนเขียนเป็น พี หนึ่ง พี หนึ่ง prime ไว้ก่อน พี สอง prime ไว้ก่อน พี สาม prime ไว้ก่อน นะครับ อ่ะคูณคูณ matrix นะครับก็ ผลคูณเนี่ย ก็จะได้ว่า แกมมาศูนย์ s ส่วนแลมด้า แล้วก็ ลบเจอลบเป็นบวกก็จะบวก เบต้าศูนย์แกมมาศูนย์ s ส่วนแลมด้า นี่คือตัวแรก ต่อไป ก็จะเป็นลบเบต้าศูนย์แกมมาศูนย์ s ส่วนแลมด้า แล้วก็อันนี้อันนี้บวกอันนี้ลบก็จะกลายเป็นลบนะครับลบ แกมมาศูนย์ s ส่วนแลมด้าแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ อ่ะฝั่งนี้ S ส่วน lambda prime อันนี้ P หนึ่ง prime P สอง prime P สาม prime นะครับ ตอนเนี้ยเรารู้ lambda lambda คือหกสี่ศูนย์นาโนเมตร lambda prime คือห้าสองเจ็ดนาโนเมตรฉะนั้นจริงๆแล้วเราใช้สมการแรกก็พอสมการที่ศูนย์เนี่ยก็พอ นะ ตามนี้นะไม่ไม่งงนะ ส่วนสมการอื่นในแง่หนึ่งก็ช่างมันนะครับช่างมัน ดังนั้นเราก็จะมีสมการนี้เอาไว้แก้นะครับก็คือ S ส่วน lambda prime เท่ากับ แกมมาศูนย์ h ส่วน lambda บวกอ่ะผมขอดึงตัวร่วมอย่างนี้แล้วกัน ก็จะกลายเป็นแกมมาศูนย์บวกเบต้าศูนย์แกมมาศูนย์อย่างนี้ แล้วก็ h ส่วน lambda ก็เอา h ตัด h นะครับ ทีนี้เราอยากจะแก้หาแลมอยากจะแก้หาความเร็วเนอะ ก็ ทำไงดี เราก็เขียนอย่างนี้ก่อนแล้วกันก็คือ อันนี้ก็คือ อ่าหนึ่งส่วน ห้าสองเจ็ดคูณสิบกำลังลบเก้า นี่คือแทนค่า lambda prime เพราะเราอยากให้ lambda prime เห็นแสงสีเขียว นะ ส่วนอันนี้เราก็เหมือนเดิมให้ v ศูนย์น่ะเท่ากับ v เล็กศูนย์ส่วน c ก็ข้างในก็จะเป็นหนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ v ศูนย์กำลังสอง บวก v ศูนย์ส่วน square root หนึ่งลบ v ศูนย์กำลังสอง โอเคนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็คือเบต้า มันคือ v ส่วน c ก็คือ v ศูนย์ได้เลยแล้วแกมมาก็คือหนึ่งส่วน root ฉะนั้นตัวที่สองเนี่ยเบต้าก็คือ v ศูนย์เลยแกมมาก็คือหนึ่งส่วน root ก็จะกลายเป็นก้อนนี้ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนหกสี่ศูนย์ คูณสิบกำลังลบเก้านาโนเมตร ก็เอาสิบกำลังลบเก้าตัดกัน แล้วก็ย้ายย้ายข้างมาเป็นหก สี่ ศูนย์อันนี้ผมขอเขียนตัวสีน้ำเงินแล้วนะครับก็คือ ห้า สอง เจ็ด อ่ะอันเนี้ยการแก้สมการต้องใช้ ใช้ศาสตร์และศิลป์นิดนึงนะครับเรามาลองดูนะครับอันเนี้ยมันเป็นส่วนเดียวกันฉะนั้นเราก็จะเขียนหนึ่งบวก v ศูนย์ได้เลยจริงไหมข้างล่าง root แล้วเราก็ใช้ไอ้ความรู้ที่เราเรียนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆอ่ะก็คืออะไรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลังอย่างนี้ใช่ไหม ฉะนั้นไอเนี้ยเราก็จะแยกว่าเป็น หนึ่งบวก v ศูนย์อ่ะเอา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 เหมือนนี้เลย นี่นะก็จะเป็น หนึ่งลบ v ศูนย์ ส่วนหนึ่งบวก v ศูนย์ อย่างนี้ เสร็จแล้วไอ้ข้างบนน่ะมันเป็นหนึ่งบวก v ศูนย์เราก็บอกว่า มันคือ หนึ่งบวก v ศูนย์คูณหนึ่งบวก v ศูนย์แล้วก็ใส่รูท เออเอาอย่างนี้เลย ฉะนั้น หนึ่งบวก v ศูนย์รูทหนึ่งส่วน v ศูนย์ข้างล่างก็จะตัดกับรูทหนึ่งบวก v ศูนย์ข้างบน โอเคไหมแท็กติกนี้ชอบไหมก็จะเป็นหก สี่ ศูนย์หารห้า สอง เจ็ดเท่ากับ square root ยักษ์หนึ่งบวก v ศูนย์หารหนึ่งลบ v ศูนย์ ยกกำลังสองตลอดนะครับ ยกกำลังสองตลอด หนึ่งบวก v ศูนย์หารหนึ่งลบ v ศูนย์ อ่ะแล้วผมก็จะกดเครื่องคิดเลขหก สี่ ศูนย์หาร ห้า สอง เจ็ด แล้วก็ยกกำลังสอง อันนี้จะได้คือไอตัวเนี้ย จับหารกันยกกำลังสองก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสี่ เจ็ด ห้า นะครับย้ายอันนี้ขึ้นไปก็จะเป็นหนึ่งบวก v ศูนย์เท่ากับ หนึ่งจุดสี่เจ็ดห้า ลบ หนึ่งจุดสี่เจ็ดห้า v ศูนย์ ย้ายอันนี้ไปบวกย้ายอันนี้ไปลบนะครับก็จะกลายเป็น สองจุดสี่เจ็ดห้า v ศูนย์เท่ากับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า ดังนั้น v ศูนย์ก็คือจับหารกัน ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสอง แต่ v ศูนย์มันคือ v ส่วน c ดังนั้นเราก็จะตอบได้ว่ารถคันเนี้ยเคลื่อนที่ด้วย ความเร็ว v ศูนย์เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เก้าสอง เท่าของความเร็วแสง หรือก็คือ คูณสามเข้าไป ก็คือ ห้า เจ็ด หก คูณสิบกำลังเจ็ดเมตรต่อวิ ถ้ารถยนต์เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่านี้ เสาไฟฟ้าที่มันเป็นสีแดงจะกลายเป็นแสงสีเขียว เราคนบนรถจึงสามารถฝ่าไฟแดงได้โดยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะถูกกฎหมาย ประมาณนี้